สวัสดีครับวันนี้เรามีเกมมานำเสนอนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบน W3GG นะฮะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เป็นชาวเกมเมอร์และสนใจในโลกของ Web3 นะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับผมเกม Fallen Arena นะครับเปิดให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดตัวไฟล์ APK นะครับลงไปเล่นในมือถือกันแล้วนะครับสำหรับใครที่มี Google Play นะครับหรือใช้โทรศัพท์ Android นะก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้แล้วก็ทำการติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าใครไม่มีนะครับก็สามารถใช้ตัว Emu นะครับสร้างเป็นมือถือจำลองขึ้นมาบนคอม แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ตัว APK ตัวนี้นะครับโดยตอนนี้เขาสงวนไว้สำหรับในพื้นที่เอเชียเท่านั้นนะครับ รางวัลแจกสูงสุดถึง 2,000 US ดอลลาร์เลยนะครับจะแจกให้กับ top 5 ผู้เล่นนะครับที่มีอัตราชนะสูงที่สุดนะครับ จะรับรางวัลใน pool นี้ไปเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะพบกับหน้าจอในตอนแรกคือให้เราเนี่ยใช้ในการล็อกอินผ่าน Google ได้เลยนะครับเขาจะมี Google ให้เราทำการ Sign in นะฮะ เรามาดูกันที่ส่วนแรกนะในส่วนด้านล่างนี้มันจะมีโหมดให้เราเลือกอยู่ 1P คือเราเล่นเพียงแต่ผู้เดียวนะครับกับ 3P คือเราจะจับกลุ่มกับเพื่อนในทีมนะครับให้ครบ 3 คนแล้วลงเข้าไปเล่น Battle โดยการเล่นในเกมนี้นะครับเราจะใช้ Movement นะครับผ่านจอยด้านข้างหรือถ้าเกิดเป็นบนคอมเราก็กด WASD ได้เลยมันก็จะเลื่อนไปตามนี้ส่วน skill ก็ใช้ 1 2 3 ได้เลยหรือว่าจะใช้กดใช้เมาส์กดก็ได้เขาบอกว่า ในการต่อสู้กันเนี่ยนะการที่ เรา อัปเกรดตัว Combat เนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่า Attack Range ของเราครับมันกว้างขึ้น เกมนี้ต้องบอกว่ามันเป็นในลักษณะของ one shot one kill การที่เราใช้กลยุทธ์ตีฝั่งตรงข้ามได้1ช็อตเท่านั้นครับเขาก็จะตายทันทีเลยแต่ในทางกลับกันครับถ้าเราโดนตี1ช็อตเราก็จะตายทันทีเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้น range มีส่วนค่อนข้างมากนอกจากนี้นะมันยังมีพวกแบบ item เนี่ย drop ตามพื้นอยู่นะครับก็ไปเก็บมาได้นะมันจะช่วยให้เรามีประสิทธิภาพในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นตัวทอร์นาโดนะครับต้องพยายามอย่าไปใกล้มันมากนะเพราะว่ามันจะคอย knock back เราออกเราไปโดนมันมันก็จะ knock back knock back เราออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วเรายังใช้พื้นที่ป่าในหญ้าเนี่ยในการอำพรางตัวได้เนาะแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังในโซนที่เป็นแก๊สนะครับสังเกตว่ามันจะมีเขียวๆเงี้ยถ้าเราไปอยู่เนี่ย speed เราจะลงแล้วก็แน่นอนครับถ้าเราตกลงไปในบ่อสีเขียวๆนี้นะครับนั่นก็จะหมายความว่าเราจะตายทันทีในเกมนะครับมันจะมีเป็นแบบเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเป็นคริสตัลนะให้เราเก็บอยู่เนะมันก็จะเพิ่ม point ให้กับเราหลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้เนี่ยศัตรูเขาจะ drop คริสตัลมานะเราก็ไปตามเก็บได้เพื่อสะสม point นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันเนาะว่าเป็นยังไงเอาละครับเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะทอร์นาโดที่ผมว่า นะครับเราจะโดน knock back ออกมาอย่างนี้และนี่ก็คือที่เราต้องเก็บตามพื้นสังเกตว่าตัว skill เนี่ยมันจะมีแบบในลักษณะของการป้องกันนี้อยู่เห็นไหมฮะ เราใช้ตัวนี้ในการป้องกันถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี barrier ขึ้นเราจะตีเขาไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยผมโดนตีผมตายเลยแล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับเป็นตัวลักษณะของการใช้กลิ้งเนาะมันจะใช้ในการหลบหลีกเลยนะหลบหลีกแบบนี้เรามาซ่อนในป่าได้แล้วก็รอหาจังหวะตีเขาอย่างเงี้ยเขาหลบเราได้นะครับ นี่ครับอย่างเงี้ยผมตีเขาได้ครับ เกมนี้อาศัยแบบ จังหวะค่อนข้างเยอะ ต้องรอให้เขาเข้ามาหาเราจริงอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยตีนะครับ แล้วเราก็เก็บ point ที่พื้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะอัปเกรดเลเวลขึ้นด้วยนะฮะ บน map เนี่ยเราดูได้นะว่าศัตรูอยู่ไหนนะครับ เราก็จะคอยดูนะฮะ เห็นไหมครับตัวเราจะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวฝั่งตรงข้ามจะเป็นสีส้มนะครับ ให้เราหาจังหวะ stealth เข้าไปก็ได้ครับ จะมีเวลาขึ้นอยู่ด้านบนนะครับตรงกลางเนาะ ว่าแมตช์นี้จะจบเมื่อไหร่นะครับ หน้าที่ของเราคือสะสมไปเรื่อยๆครับตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับแล้วความช้าของเราก็จะช้าลงไปนะครับ ทีนี้โอกาสในการปรับคล่องตัวเรามันก็จะน้อยมากๆเลยนะฮะ จบเวลาแล้วครับ เราได้ที่1นะครับ หลังจากได้ที่1แล้วนะเราก็แคปภาพของเรานะที่เราได้ที่1เอาไว้หลังจากนั้นครับเราก็มาที่หน้า quest ของ Fallen Arena นะครับบน W3GG นะถ้าเราทำ quest นี้เราจะได้รับไปทั้งสิ้น150 WXP นะครับโดยขั้นตอนก็คือให้เราทำการดาวน์โหลดเกมเนาะแล้วก็ทำการชนะให้ได้ที่1นะครับหลังจากนั้นแคปภาพที่เราชนะเนี่ยไปโพสที่ Facebook ตัวนี้นะครับนี่นะครับเราเอาภาพมาโพสนะครับแล้วก็พิมพ์อะไรหน่อยแล้วก็กดโพสไปได้เลยครับแล้วเราก็แคปภาพนะครับที่เรานำ ภาพหน้าจอเราชนะเนี่ยไปโพสนะครับแคปมาอีกทีหนึ่งนะฮะ เราก็มากด start quest ตรงนี้นะ หลังจากนั้นแค่เรากด visit ไปที่นี่ก็พอครับ มันก็จะติ๊กถูกให้แล้วเราก็มา fill form กันนะครับโดยให้นำรูปภาพนะครับของเราเนาะลงมาอัปโหลดให้เขานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องกรอกอะไรนะผมก็เลยไปก๊อปลิงก์ที่ผมโพสต์นะครับคอมเมนต์เนาะเอามากรอกแล้วผมก็กด submit form นะครับ submit ไปเลยหลังจากนั้นก็รอตรวจนี่เราก็เสร็จไปนะครับสำหรับการทำ Challenge Fallen Arena เป็น Mobile Test ในส่วนของฝั่งเอเชียของเรานะเกมนี้ก็เล่นง่ายดีนะครับเล่นไม่ยากปัจจัยในการเล่นเกมนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องชนะ ไม่สิผมพูดไม่ถูกมันไม่ได้อยู่ปัจจัยที่ว่าเราจะตีคู่ต่อสู้ได้แค่ไหนนะครับมันอยู่ที่พื้นครับ ยิ่งเราเก็บ point ได้มากเนี่ยเราก็ยิ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการตีอาจจะไม่ใช่ สูตรสำเร็จเสมอไปนะ อัตราการเก็บ point เนี่ยคือปัจจัยเดียวเลยนะครับที่จะทำให้เราชนะได้นะครับ แต่การที่เรา ด้วยความที่มันมีเวลา limit อะเนอะการที่เราไปตีเขาแล้วเราได้ drop จากเขามาเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยอัพขึ้นไวมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือปัจจัยหลักในการทำให้เราได้เป็นที่ 1 ในแมตช์นั้นนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ครับเขายังมีการจะไปจัดเป็น Web3 Game Festival ในจาการ์ตาด้วยนะครับ ในวันที่ 14-15 เดือนมิถุนายน ก็ไม่รู้นะ มีคนไทยที่อยู่ที่จาการ์ตาดูอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเท่านั้นเอง นอกจากนี้ครับผมในวันที่ 28 เมษายนที่ถึงนี้นะครับเขาจะมีระบบที่เรียกว่ากิลนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะฮะ Guild War season 1นะครับ มองในภาพที่ผมจะเล่าง่ายๆแล้วกันเนะก็คือ การที่เราสร้างกิลขึ้นมาเนี่ย หรือว่าเราไปร่วมกิลกับคนอื่นเขาเนี่ย มันจะมีภารกิจนะครับ ก็คือการทำ quest อะไรพวกนี้แหละนะ ที่มันจะได้รับ WXP เนาะ โดยเขาจะคำนวณนะครับว่าในกิลกิลนั้นเนี่ย ผู้ที่เข้าไปอยู่ในกิลเนี่ยทำ quest นะครับ ส่วนตัวเนาะ earn WXP ไปมากเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเอา WXP เนี่ยมารวมกันไว้ แล้วก็กิลนั้นเนี่ยก็จะได้มีอันดับขึ้นสูงๆ โดยเขาบอกไว้ว่า ผู้ที่จะเข้าร่วมกิลได้เนี่ยจะต้องจำเป็นจะต้องมี rank Golden ขึ้นไปนะจากคลิปที่แล้วผมอธิบายไปแล้วเนะว่ามีแต่ละ rank เนี่ยเดี๋ยวเขาจะคัดมาแล้วนะภายในสิ้นเดือนนี้นะครับผู้ที่มี Golden Rank เข้าไปจะได้รับการเข้าร่วมกิลนะครับหรือว่าจะ form guild ขึ้นมาเองก็ได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็น Golden ก็ได้ เพียงแต่ได้รับคำเชิญในการเข้าร่วมกิลเท่านั้นเอง โดยกิลจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ Public Guild นะครับ ก็คือกิลที่เปิดให้ใครจอยก็ได้ กับ Private Guild นะครับกิลที่จะต้องรับการเชิญจากหัวหน้ากิลนั่นเองหลังจากนั้นทั้งทีมก็จะ earn WXP ไปด้วยกัน ในการ manage guild นะครับ Guild Leader นะจะเป็นคนที่จะสามารถเชิญ หรือว่าจะลบ member ก็ได้นะ จะส่งหัวต่อให้ก็ได้ แล้วก็ตั้งกฎเกณฑ์อะไรกับต่างๆในกิลนะครับ คนที่เป็น leader จะเป็นคนจัดการ และแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะตัว WXP ที่ทุกคนทำได้เนี่ย มันจะทำให้กิลเนี่ยมีอันดับที่สูงขึ้น แล้วก็จะเกิดระบบ leaderboard ของกิลขึ้นมา หลังจากจบซีซั่นที่เป็น Spring Season นะครับ ก็คือระยะเวลา 3 เดือนนะ top 10 กิลจะได้รับรางวัลเป็น Stable Token นะครับ แล้วก็ Crypto Token ไป และนี่ก็เป็นระบบกิลนะครับที่ VGG เพิ่มเข้ามา โอเคนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ของ VGG แล้วก็อนาคตข้างหน้าจะมีกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ยังไงทุกคนก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้ทุกคนรับรวยเช่นเคยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ